เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันใช้รูปแบบของการตัดต่อเสียงด้วยระบบ เอ ไอ ทำให้เสียงมันจะเหมือนคนคนนั้นได้เลยฮะ แล้วมันเอาไปหลอกคนอื่น กรณีนี้ฮะ มีผู้หญิงคนหนึ่งส่งข้อความมาส่งใบแจ้งความมา เธอบอกว่าอยู่ดีคืนดีมีเบอร์แปลกโทรมาแล้วเสียงปลายสายเป็นเสียงน้องชายของเธอจริงๆ เธอย้ำว่าเป็นเสียงน้องชายของเธอจริงๆนะครับ แล้วก็โทรมาบอกว่า หนึ่ง มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินอยากให้เธอโอนให้ ห้าพัน บาท แล้วเบอร์น่ะเป็นเบอร์แปลก เธอก็บอกว่าเอ๊ะ เปลี่ยนเบอร์เหรอ ปลายสายก็คือเสียงน้องชายเธอก็บอกเปลี่ยนเบอร์ นี่แหละฮะ เธอก็เลยโอนให้ ห้าพัน แต่จากนั้นมันยิ่งกว่านั้น เพราะไปดูในโซเชียลของน้องชายเจอความจริงครับ นี่ครับ น้องชายของเธอโพสต์ข้อความบอกว่าอยู่ดีๆก็มีเบอร์แปลกโทรมา แล้วก็ทำทีเหมือนประมาณว่าจำได้ไหม